สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิตช่องที่จะนำพาให้คุณได้ตื่นรู้กับ พลังของชีวิตและนำพลังของชีวิตมาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันย์ลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีมังกรซึ่ง3ลัคนาราศีนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะ ทำไมเราจะต้องมาเรียนรู้ทำไมเราจะต้องมาทำความรู้จักตัวเองเพราะการที่เราได้มารู้จักตัวเองนั้นเราจะได้รู้ว่าเรามีจุดเด่นที่ควรที่จะต่อยอดไปได้อย่างไร และเราจะได้รู้จักจุดด้อยของเราว่าสิ่งใดที่เราควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสถานการณ์ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญหากเราต้องการที่จะมีความสุขความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนะคะ ทุกคนที่เกิดมาล้วนมีกรรมเป็นตัวกำหนด บางคนอาจจะเกิดมาขาวบางคนอาจจะเกิดมาดำบางคนเกิดมาสูงมาต่ำบางคนเกิดมาโง่บางคนเกิดมาฉลาด บางคนเกิดมาเป็นหญิงเป็นชายบางคนอาจจะเกิดมาเป็นเพศทางเลือก บางคนก็อาจจะเกิดมาในตระกูลดีบางคนก็อาจจะเกิดมาในตระกูลยากจน คนเรานั้น มีกรรมเป็นของตัวเองติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นผลจากการกระทำของเรามาตั้งแต่อดีตชาติหากเราไม่เชื่อว่ากรรมที่ติดตัวเรานั้นมันมีจริง ให้เราลองสังเกตว่าพี่น้องท้องเดียวกันแม้บางคนจะเป็นฝาแฝดกันก็ตาม แต่กลับมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน แม้บุคลิกก็จะไม่เหมือนกันหน้าตาก็อาจจะมีความละม้ายคล้ายกันอยู่บ้างแต่ก็ไม่เหมือนกันไปโดยทั้งหมด นี่จึงเรียกว่า เรามีกรรมเป็นตัวกำหนด การที่เรามีกรรมเป็นตัวกำหนดนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลย หรือเราจะไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้เลยอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะการที่กรรมเก่ากำหนดเรานั้นมันมีเพียง 30% เท่านั้นที่ติดตัวเรามา ซึ่งหากเราไม่คิดที่จะปรับปรุงตัวเอง 30% นั้นก็จะนำพาเราไปในแนวทางดั้งเดิมของเราตลอดไป แต่ถ้าเรา รู้ ว่าวิถีชีวิตของเรานั้น 30% ที่สวรรค์หรือชะตาชีวิตกำหนดมามันไม่ใช่ชะตาชีวิตที่ดี เราก็จงลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนชีวิตของเราด้วย 70% ที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะนำพาชีวิตของเราให้รอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีและนำพาชีวิตไปสู่ความสุขความสำเร็จที่ดีงามดังนั้นขอให้ทุกคนจงรู้ว่าแม้ชะตาชีวิตจะถูกกำหนดมาแต่เราก็ยังมีอีก 70% ที่สามารถจะลิขิตชีวิตของเราได้ จงอย่าท้ออย่าถอย จง หันมาศึกษาชีวิตของตัวเอง ศึกษาทักษะการพัฒนาและพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นเรื่องราว สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติของชาวราศีกันย์ ราศีพฤษภและชาวราศีมังกร หากคุณคือชาวธาตุดิน ซึ่งเกิดในลัคนาราศีทั้ง3ลัคนาราศีนี้มารวมกันตรงนี้ค่ะ มาเรียนรู้ มารู้จักตัวเอง มารู้จักตัวตนของตัวเองค่ะ ข้อดีของชาวธาตุดินก็คือ ข้อ 1 ความมั่นคง ความอดทน ผู้ที่เกิดธาตุดิน ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีกันย์ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกร จะเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง มีความอดทนสูง หากคิดจะทำการสิ่งใด เขาจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดี ไม่หวั่นไหว ไม่ท้อแท้อะไรง่ายๆ ข้อ 2 ชาวธาตุดิน เขาจะเป็นคนที่ มีความเป็น ผู้ที่มีเหตุผล ชาวธาตุดิน สิ่งที่ติดตัวเข้ามา คือชาวธาตุดินทั้ง3ลัคนาราศีจะมีความคล้ายคลึงกัน คือเป็นผู้ที่ มีความเป็นผู้ที่มีเหตุผล ชอบวิเคราะห์ เจออะไรก็จะวิเคราะห์ไว้ก่อน จะมองแยกแยะข้อดีข้อเสีย สิ่งใดถูก สิ่งใดไม่สมควร สิ่งใดควร เขาจะมักจะมีนิสัยที่ชอบวิเคราะห์อย่างนี้ นี่เป็นลักษณะเด่นของชาวธาตุดิน จะคิดอะไรที่เป็นระบบ เป็นระเบียบ และชอบวิเคราะห์ทุกปัญหาที่เข้ามา เมื่อวิเคราะห์แล้วชาวธาตุดิน เขาก็ยัง จะหาวิธีการหาแนวทางที่จะแก้ไข อย่างใช้เหตุใช้ผล เขามักจะคิดว่าด้วยเหตุนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผลที่จะตามมามันเป็นอย่างไร และต้องแก้ด้วยวิธีไหนผลจึงจะดีขึ้น นี่คือวิธีการของชาวธาตุดินที่มักจะใช้ในการที่จะแก้ปัญหาในทุกๆเรื่อง ข้อ 3 ชาวธาตุดินจะเป็นผู้ที่มุ่งมั่น ชัดเจน ในการที่จะทำงานอย่างหนักทุ่มเทในการที่จะบรรลุสู่เป้าหมาย เขาจะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูง หากได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งใด เขาจะ ทุ่มเททำกับมันอย่างเต็มที่ไม่ว่างานนั้นจะหนักแค่ไหน หากได้รับปากแล้วชาวธาตุดินจะต้องทำให้ได้ ข้อ 4 ความรักและความรู้สึกมั่นคง เรื่องนี้ชาวธาตุดินเป็นผู้ที่มีความโดดเด่นและชัดเจนที่สุด ชาวธาตุดินหากได้รักใคร หากมีความรู้สึกดีต่อใคร ไม่ว่าจะเป็นความรักในฐานะคนรัก หรือความรักในฐานะเพื่อนฝูง เขาก็จะมีความรู้สึกที่มั่นคง ไม่อ่อนไหว ไม่แบ่งใจไป ง่ายๆ เมื่อได้รักแล้วก็จะรักเลย และเป็นคนที่ให้โอกาสคนรักหรือเพื่อนเสมอตลอดเวลา การที่เขา คือผู้ที่เป็นเพื่อนหรือคนรักได้กระทำผิดครั้งหนึ่ง เขาก็จะยังให้อภัย ชาวธาตุดินจะมีการนับ1 2 3 ซึ่งนั่นก็คือเป็นการให้โอกาส ในการที่จะผิดพลาด หากคนรักหรือเพื่อนหรือใครก็ตามที่ได้มาเข้าสู่วงจรได้มาทำความรู้จักได้มาสนิทสนมกัน เขาจะให้อภัย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง ถ้าไม่ไหวจริงๆ ชาวธาตุดินก็จะถอยไปอย่างเงียบๆ และการถอยของชาวธาตุดินนั้น เป็นการถอยแล้วถอยเลย เป็นการถอยที่ไม่คิดจะย้อนกลับไป ชาวธาตุดินเป็นคนที่ถ้าหากได้ตัดใจจากใคร จะไม่ย้อนกลับไป วิธีการที่ชาวธาตุดินทำนั้น จะไม่ใช้วิธีการรุนแรง ชาวธาตุดินไม่ชอบความขัดแย้ง แต่เขาจะถอยออกมาอย่างนุ่มนวล แต่เป็นการถอยที่มั่นคงและมั่นใจที่สุด เพราะได้ผ่านการให้โอกาสมาแล้วหลายครั้งนั่นเอง ข้อ 5 ชาวธาตุดินเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ในโลกความเป็นจริง และในสิ่งที่เขาคิดเขาพูดจะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้จริง ชาวธาตุดิน จะไม่ชอบอะไรที่ หรูหรา ฟุ้งเฟ้อ ไม่ชอบวาดวิมานในอากาศ เขาจะอยู่ในหลักของความเป็นจริง ใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามความเป็นจริง ข้อ 6 ชาวธาตุดิน จะเป็นผู้ที่ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ ไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหน ชาวธาตุดิน มักจะตั้งสติได้ และมักจะใช้การวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลมากกว่าที่จะปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองนั้น แตกตื่นกระพือปัญหา สิ่งที่ดีของชาวธาตุดินคือเป็นคนที่สุขุม มีสติมาก และสามารถที่จะ ใช้สติวิเคราะห์ หาเหตุหาผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา ส่วนข้อด้อยของชาวธาตุดินนั้น มีสิ่งที่ชาวธาตุดินควรที่จะต้องระมัดระวังและจะต้องเรียนรู้ตัวตนของตัวเองไว้ เพื่อที่ หากได้ไปเจอสถานการณ์ ที่เราจะต้อง ได้นำไปใช้เราจะได้รู้ว่าตัวเรานั้นควรที่จะ ปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อที่จะให้สถานการณ์หรือการดำเนินชีวิตของเรานั้นมันดีขึ้นได้ สิ่งที่ชาวธาตุดินต้องระวังก็คือข้อ 1 การยึดติดและการไม่ยืดหยุ่น ชาวธาตุดินมักจะยึดติดกับความคิดเดิมๆแผนการเดิมๆซึ่งบางครั้งหากไปเจอเหตุการณ์ใหม่ๆชาวธาตุดินหากคุณไม่ปรับตัวไปตามสถานการณ์ คุณก็จะไม่สามารถที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดังนั้นในนิสัยของความเป็นผู้ที่ยึดติด ไม่ยืดหยุ่นนั้น เราจะต้องรู้ ว่าบางเหตุการณ์ เราจะต้องรีบที่จะปรับตัวรีบที่จะเปลี่ยนแปลงรับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้เร็วขึ้นยิ่งในยุคสมัยนี้การเปลี่ยนแปลงนั้นมันรวดเร็วมาก ชาวธาตุดินควรจะรู้ข้อนี้และพัฒนาตัวเองให้ทันตามสถานการณ์ ข้อ 2 รอบคอบเกินไป ชาวธาตุดินเป็นผู้ที่มีความรอบคอบมากและมาก เป็นคนที่คิดละเอียดละออซึ่งการที่รอบคอบนี้ จะใช้เวลาในการคิดในการไตร่ตรองมากจนเกินไปซึ่งอาจทำให้คุณพลาดโอกาสหรือใช้เวลานานในการตัดสินใจจนโอกาสนั้นมันได้ผ่านเลยไปคุณจะกลับมาคว้าโอกาสก็ไม่ทันแล้ว ข้อ 3 ชาวธาตุดิน ขาดความคิดสร้างสรรค์ จริงๆแล้วการที่ว่าขาดความคิดสร้างสรรค์นี้มันก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่า ชาวธาตุดินนั้น มีความคิดสร้างสรรค์ที่น้อยกว่าชาวธาตุอาจจะชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำเพราะว่าชาวธาตุดินคิดเยอะ รอบคอบ คิดเป็นระบบคิดเป็นเหตุผลอยู่ในกรอบจนเกินไปจึงไม่ค่อยที่จะกล้าคิดอะไรนอกกรอบ แต่ก็มีบางคนไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกสถานการณ์เพียงแต่การที่เปรียบเทียบกับชาวธาตุอื่นชาวธาตุดินจะมีการคิดนอกกรอบน้อยกว่าธาตุอื่นๆซึ่งมีผลทำให้ เราขาดความคิดที่สร้างสรรค์ เราขาดการจินตนาการที่เปิดกว้าง หากเราเปิดใจตรงนี้ และยอมรับสิ่งใหม่ๆลองคิดนอกกรอบบ้าง โลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปและมันเป็นโลกที่ เปลี่ยนแปลงเร็วมากหากชาวธาตุดินยังมีความเชื่องช้าอยู่อาจจะพลาดโอกาสได้ ข้อ 4 ชาวธาตุดินจะเป็นผู้ที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงจนเกิดอารมณ์ซึมเศร้า มีความเครียดง่าย เพราะความที่คุณเป็นคนที่จริงจังจนเกินไป และมีความรับผิดชอบที่สูง พอรับผิดชอบสูงก็จะเครียด ก็จะมุ่งมั่นโฟกัสแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนทำให้ตัวเองนั้นเกิดความเครียด นี่เป็นสิ่งที่ชาวธาตุดินควรที่จะระมัดระวัง ควรที่จะเปิดใจ รับสิ่งใหม่ๆบ้าง รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นที่เขาเสนอแนะเขาทำในสิ่งใหม่ๆบ้าง เปิดใจตัวเองออกไปในโลกภายนอก และ พยายามที่จะปรับตัวเอง ให้มันเข้ากับสิ่งใหม่ๆได้ ขณะเดียวกันตัวเราก็ยังเป็นตัวเราอยู่ให้ได้ อย่าเอาตัวเองมาเป็นหลักเกณฑ์จนไม่สามารถที่จะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ มันจะทำให้เรานั้นเหมือนเป็นผู้ที่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว และในที่สุด ความซึมเศร้าก็จะตามมา ข้อ 5 ชาวธาตุดินมีความต้องการความปลอดภัยสูง จึงค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยง หรือ ไม่ต้องการที่จะปะทะ ไม่ต้องการที่จะเสี่ยงที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบสิ่งอะไรที่ท้าทาย เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้ชาวธาตุดินนั้นขาดโอกาสใหม่ๆในชีวิต ลองเปิดใจบ้าง ลอง ออกจากเซฟโซนบ้าง เผื่อเราจะได้เจออะไรที่ใหม่ๆ ข้อ 6 ชาวธาตุดิน มีแนวโน้มอนุรักษ์นิยม ส่วนมากชาวธาตุดินไม่ว่าจะเป็นกันย์พฤษภมังกร จะยึดมั่นกับขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆ จะไม่ค่อยเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ลักษณะจะคล้ายๆกับ บุคลิกของชาวธาตุดิน ส่วนมากจะคล้ายๆกับคนที่โบราณ มีความโบราณอยู่ในตัว ถึงแม้ว่าบางคนจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่กับสังคมสมัยใหม่ แต่ ในส่วนลึกหรือในตัวตนที่แท้จริง ชาวธาตุดินก็จะยังมีเงา มีตัวตนของความโบราณอยู่ในตัวเองเสมอ สังเกตว่าถ้าหากว่าเดินไปด้วยกันเนี่ย การแต่งตัว ไปชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ถ้าสังเกตการแต่งตัว เราจะสามารถจับได้ว่า สามารถที่จะทำนายได้ว่าคนใดที่เป็นชาวธาตุดินได้เลยนะคะ เพราะชาวธาตุดินมักจะเป็นผู้ที่ระมัดระวังในเรื่องการแต่งตัว จะยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมมาก นี่คือลักษณะของชาวธาตุดิน แล้วคุณล่ะคะ คุณเป็นชาวธาตุดินราศีใด คุณมีลักษณะที่ พิเศษ อะไรอีกบ้างไหม ลองเม้นมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แอดนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ